อยากเป็นศิลปินแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง
ได้เริ่มเล่นดนตรีจากการที่ไปดูหนังเรื่อง SuckSeed ครับตอนนักดนตรีก็เต็มประเทศไทยเลยครับ แล้วเราก็เล่นมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
คุณแม่วิทนี่ร้องอะไรก็ร้องตามคุณแม่ร้อง impossible อะไรเงี้ย
อยู่ตึกเดียวกับคุณโอมค็อกเทล ผมเรียนโรงเรียนเดียวกัน ผมไม่มีตังค์ผมเลยไม่ได้ร้องครับ
ก็เลยไม่ได้อยู่ค็อกเทล
ก็เลยไม่ได้อยู่ค็อกเทล
ไม่งั้นก็จะเป็นเทนค็อกเทล
ไม่เป็นเทนค็อกเทล
คุณไม่ได้เป็นแก๊งสเตอร์แรปแล้วอยู่ดีคุณไปแบบไอ้นู่นนี่นั่น
ผมโคตรเก๋าผมแบบนักเลงสุดๆ สิ่งที่พูดมามันไม่จริง
มันไม่จริงใช่
อยากจะเข้าวงการ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเข้าได้ยังไง มันไม่เหมือนเดินเข้าบริษัทแล้วฉันจะสมัครงานนะพี่
คำว่าศิลปินคือคนอื่นเป็นคนเรียกเรา สิ่งไหนล่ะที่จะทำให้มันโดดเด่นและมีเสน่ห์จนกระทั่งคนมาให้ค่าความเป็นศิลปินกับเรา
กว่าที่จะก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินเนี่ยเขาต้องเจออุปสรรคจะรวบรวมเอาประสบการณ์ที่พี่ๆทั้งหลายเนี่ยเคยเจอแล้วก็ย่อเวลาเรียนรู้ในเวลาอันอันสั้น
ในความจริงฉันไม่อาจรู้เลย
ไม่ถึงแล้วพี่ได้แค่นี้
ถ้าคุณเป็นคนที่ร้องเพลง แล้วคุณรู้ว่าคุณร้องเพี้ยน ก็ถือว่าคุณใช้ได้
I'ma cook this. Slice. Chop, chop, chop.
ถ้าร้องให้มันสนุกเกินไปมันก็จะทำให้รู้สึก cringe รู้สึกแบบเชี่ยกูไม่ไปกับมึงละอยากให้เธอได้นอนหลับฝัน จินตนาการว่ามีเธอกับฉัน แบบเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย
วันนี้คุณเข้ามาอยู่กับอัตรา We are on the ground และอยู่กับพื้นพระสุธา
การที่จะเป็นศิลปินยากไหม ไม่ยาก แต่ก็ไม่ง่าย
คุณแม่บอกว่าสมัยเนี้ยถ้าเกิด you อยากเป็นศิลปินน่ะ you ต้องร้องเก่งใช่แต่ you ต้องเต้นได้เหมือนกัน
เรามีทฤษฎีมากมายเต็มหัว แล้วเราไม่สามารถจัดระเบียบมันได้ครับการมีอาจารย์อ่ะก็ทำให้เรามี basic เออพี่ลองแบบนี้มาแล้วไม่ work ว่ะ
หลักสูตรที่น้องจะได้เจอผสมผสานระหว่างทฤษฎีกับภาคปฏิบัติ มีประสบการณ์จริงของพี่ๆในวงการ
คือเรามาเล่นให้ใครฟังก็ไม่รู้ มันดันมีช้างเดินมาสองตัว entertain ช้างเลยบอกให้ช้างเต้น ด้วยความอยากกินอ้อยมันก็สะบัดปึ๊กปึ๊กปึ๊กเฮ้ยนี่ก็เป็นการละลายพฤติกรรมอย่างหนึ่ง
แล้วเราจับแบบนี้ได้ไหมคะ
จับแบบนี้ก็ได้แล้วแต่เพลงแล้วแต่ท่า
Be your own kind of beautiful, fuck it, we are beautiful. S M L, but I like it X L ยังไงก็ต้องร้อง
เลือกช็อปเอาได้ตามสบาย เอาดิ